ตอนนี้คุณโสเขารักปิ่นนะ เขาก็ยอมทำทุกอย่างได้เพื่อปิ่น แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ย ความชินชามันมาแทนที่ความรัก ปิ่นลองคิดดูนะ ว่าปิ่นจะต้องเจออะไรกับผู้ชายที่ไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นแบบนี้ ชีวิตคู่นะปิ่น การให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ย มันสำคัญกว่าหน้าที่การงาน สำคัญกว่าฐานะ พี่ไม่ได้ให้ปิ่นเลิกรักคุณโศกนะ แต่พี่อยากให้ปิ่นดูเขาให้นานกว่านี้อีกสักหน่อย พี่ยังยืนยันนะ ว่าพี่อยากเห็นปิ่นมีความสุข
ปิ่นมันโง่เองปิ่นมันโง่